สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวป่าเนาะ
มาเที่ยวป่ากันเนาะพา
เที่ยวป่า
แม่แม่
พาสองยาย
Pla Denmark พาสองยายเล็กยายน้อยมาเดินป่าออกกำลังกายนะคะแล้วก็มาเก็บผัก
อืม ออกกำลังกาย ค่ะ
มันจะมีผักเสี้ยนผัก
อืม
ต้นหอมเอ๊ะได้ต้นกระเทียม
ต้นหอม ตีนตีนอะไรนะผักตีนอะไรนะ
จิ้งจก
เป็นจิ้งจกในต้นกระเทียม
ผักตีนจิ้งจกอ่า
อืม
นั่นแหละ
อยู่เด่น
ก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเราไปต่อ
กันเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เหรอไอ้ปลาซอนนี่กินลืมหมดแล้ว
เดินป่าเดินป่า อืมบรรยากาศสวยมากเห็นไหม
เออป้ายตาม
บรรยากาศดีนะยายน้อยนี่ โอ้ไหวบ่ล่ะ ไหวบ่ล่ะเสาเสื้อพายพะนะ
ก็ไปเด้อนะดูง่ายๆเด้อ ดูเขาอยู่ภายง่ายๆแล้ว
ปวดแขนนะลงไปแล้วอ่ะ
มันไหลตามน้ำ โอ้ยพาเขาไปใส่เลย ไปเลยตามน้ำสิพาเขาไปใส่ละเรือ เผาไง โอ้ยสิหักรีวีเนาะ
เออ
ที่เขาเผาเมืองไทยใช่ปะ
เนาะ
คิดถึงยังวิ่งกันเลยเนี่ย มันเขียมัน
ยายเราสองยาย ที่เราเขาพายเรือเห็นไหม บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมากพายเรือ ตั๊กแตนยงโย
ป้าดลงพยาลีแล้วคุณยังไงแล้วก็ยังได้
โอ้น้ำเกาะ
เบิ่งผู้สาวปฏิช่วย หายไปอ่ะ โอ้นั่นซ้อนกันเลย
เฮ้ย เห็นผู้สาวบ่ได้ โอ้โห แมงป่อง ไม่บินหนีด้วยนะ
มันอะไรอะหนอนเลย
ไอ้ที่เอาเราบวชเขาก็ไปเก็บมาก่อนมาแล้ว
ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำเด้อค่ะเอาฝากให้หน่อย
เป็นเป็นกำลังใจให้แม่ปลาด้วยจ้า
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยายยายคุยไม่เก่งยายคุย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.